สองสาม
รักมา มาโบใหญ่จัง พอบอกเลยดิ
หนึ่งสองสาม
พอ โอ้โห สารบัญอะไรอะลูกหืม หืม ทำไมมันแพงจังอะหืม หืมแต่ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรอ่ะอันนี้จบ
ทำไมตัดก่อนครับ
เดี๋ยวก่อนแล้วก็อะไรอีกนะ
มองแบบนี้มัน
มะก็รักลูกเหมือนกันลูก ตุ้ยนุ้ยของมะลูก ตั้งใจเรียนนะลูก เป็นความหวังของม้า
แล้วก็ เฮ้ยอย่าเพิ่งดิยังไม่จบ
พอแล้ว มาเป็นต้อหน่อย
พอ
โอเคนะ
กูด่าขนาดนี้มึงยังทำหน้าเหมือนม้าอีก มึงมันเหมือนม้าตั้งแต่เกิดมาเลยโอ้มึงใช่ไหมล่ะ หานี่ได้ใจ
ได้
เหลจูด้วยเหลจูด้วย โอเคนะ
อ้าวเรียกได้ละไอ้เหี้ย อ่ะจบไปแล้วฉากนี้
โอเคยัง
พอยังอ่ะมึงยังไม่เทคสักทีไม่คัดสักทีล่ะ
นึกว่าจะหยุดเอง
มาฟังหน่อยเสียงมันแก๊กแก๊กแล้วก็มาฟังที่หู อีกที ปุ้ง
ปืนลั่น
ฉันก็เธอฉันผิดไปแล้วฉันก็เธอ
ไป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 
ฉันก็เธอ
เงียบ
พูดแบบไม่รู้เรื่องไงเพราะว่าอารมณ์ไง เดี๋ยวมันก็ถูกชักขอโทษเม้นเต็มเลย
มา ตัดตรงไหน ของแข็ง